สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ส่องชีวิตของศัตรูของคุณ คนที่เขาไม่ชอบคุณ คนที่เขาอิจฉาคุณ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราไปดูชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณนะเลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟ ซักซิเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟซัตเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ อะคอเรสราศีกุมชาวธาตุลมนะลิบาราศีตุลชาวธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกำกรนะมูลราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 51 1 7 9 26 14 แล้วก็ 19 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรย่อศัตรูของคุณอาจจะเป็นบุคคลใกล้ตัว คนรู้จักคุณ เพื่อนร่วมงานของคุณ หัวหน้างานของคุณก็ได้นะคะ มีเขาอยู่หรือเปล่า มีตัว R ตัว T H N O Q Z 4 W E V K แล้วก็ G สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณเพื่อตรวจสอบอักษรย่อตรวจสอบราศี ของคุณและศัตรูของคุณนะคะ พลังงานของคนที่เป็นศัตรูของคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ เขาเป็นใครเขาทำอะไรไว้กับคุณนะคะ เขาและคุณเป็นใครในชีวิตของกันและกัน และสร้างวีรกรรมอะไรไว้ ให้กันด้วยนะคะพลังงานของศัตรูของคุณเขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้เกี่ยวกับเขาคนนี้ พฤติกรรมของเขาคำพูดของเขานะคะ ที่ทำร้ายคุณ พลังงานคนคนนี้ เป็น King of Pentacles นะคะ มีลักษณะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดูมีความมั่นคง ในเรื่องของอาชีพการงานและการเงินดูร่ำรวยนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จัก ของคนทั่วไป เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ มีในเรื่องของการที่ชอบทำบุญนะ ชอบเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรม นะ มีจิตใจที่ดี ชอบช่วยเหลือนะ แล้วก็เป็นคน friendly เป็นคนที่คุยสนุกสนาน แต่พลังงานของเขาเหมือนเขาไม่มีความสุข เขาอาจจะเคย ผ่านเรื่องราวนะเหตุการณ์ นะชีวิตของเขาไม่มีความสุขนะเจอปัญหารุมเร้า เจอปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วนะแล้วก็พลังงานเป็นเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่สมหวังในเรื่องความรัก เป็นคนที่เหมือนกับ น่าที่จะชอบทำบุญมากๆนะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนที่เหมือนกับ ถ้า ใครพูดดีมาก็ดีตอบใครร้ายมาก็ร้ายตอบนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า รอคอยในเรื่องของ การหลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมนะคะเวรกรรมต่างๆที่เขาได้รับเนี่ยหลุดพ้นออกจากความทุกข์ต่างๆนะเขาอาจจะมีความทุกข์ในเรื่องของความรัก นะ หรือว่าความรักที่เหมือนสร้างความทุกข์ให้กับเขาเขาอาจจะมีความทุกข์ในเรื่องของการที่ สังคมบุคคลรอบข้างนะคะ ทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจเขาอาจจะมีความทุกข์ในเรื่องของการเงินแต่ภาพลักษณ์ของเขาในเรื่องของการเงินดูดีมีความร่ำรวยนะคะพลังงานของคนนี้ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะไม่ได้เจอกับเขาแล้วเขาอาจจะ เปลี่ยนที่ทำงานนะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนคนนี้ศัตรูของคุณคนที่เคยมีประเด็นกับคุณ นะมีปัญหากับคุณ เขามีเรื่องราว มีประเด็นอะไรกันกับคุณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณนะคะ เขามีประเด็นมีเรื่องราวมีปัญหาอะไรกับคุณ คุณกับเขามีความเกี่ยวข้องมีประเด็นอะไรกันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันและคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะ เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆได้นะเพื่อนๆในสังคมรู้จักเขาเขาเป็นคนขยันนะคะเป็นคนมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะมีในเรื่องของ การที่อยากจะมีรายได้นะหรือว่ามีการสร้างรายได้ หลายช่องทางด้วยนะแต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่สนใจในเรื่องของการที่จะคบหาสมาคมกับเพื่อนไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษนะคะ แล้วพลังงานของเขาเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้ความสามารถมากกว่าคนอื่นๆนะคะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีความเก่งเฉพาะด้านนะ มีไหวพริบปฏิภาณดีนะ สามารถเอาตัวรอดได้นะ เก่งมากกว่าคนอื่นอ่ะ มองไปแล้วคือคนคนนี้โดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ มีความจริงใจ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่า มีจิตใจที่ดีแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ และคุณกับเขา น่าที่จะมีในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย คือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขาก็ได้ที่รู้สึกว่า ตัวเขา นะคะ มีความโดดเด่นมากกว่าคุณ ในเรื่องของอาชีพการงานดูมีความสุขมากกว่าคุณ มีความเก่ง มีความฉลาดมากกว่าคุณ นะ เป็นคนที่สร้างรายได้ ดูรวยมากกว่าคุณอีก ดูมีความสุขมากกว่าคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกเสียดาย หรือว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวของคุณเนี่ย ไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับเขาได้ หรือว่าคุณนะไม่ได้สนิทกับเขาเป็นพิเศษ คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ย มีในเรื่องของการที่มีขอบเขตในการใช้ชีวิตดูนะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่ามีในเรื่องของทัศนคติ ที่มัน เรียกว่าแตกต่างจากเพื่อนๆนะ ไม่ชอบมีสังคม ไม่ชอบคบเพื่อนนะ แต่ถ้าแบบเป็นเรื่องงานนะ สามารถคุยได้ แต่ไม่ได้สนิทกับใคร ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเคยแต่งงาน เคยมีครอบครัวมาแล้ว เขาก็ ไม่ได้มีการสนใจที่จะมีครอบครัวอีกนะ หรือว่าเป็นพลังงานของ คนที่แบบโสดจริงๆ โสดที่แบบไม่ได้สนใจความรัก เขากับคุณมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ แต่เขามีในเรื่องของการที่มีความคิดมีความอ่าน นะคะ มีความรู้มีความสามารถในเรื่องของโซเชียลมากๆ และคุณก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อาจจะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็มีชื่อเสียง นะ แล้วก็มีความร่ำรวย มีความมั่งคั่ง มากๆเลยนะ แล้วเขาก็ปิดบังในเรื่องของรายได้ ปิดบังในเรื่องของอาชีพของเขา ปิดบังในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของเขา ถ้าคุณเคยเป็นเพื่อนกันในโซเชียลของเขา รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะเปิดเผยในเรื่องของโซเชียลหรือว่าชีวิตของเขาให้คุณได้รับรู้สักเท่าไหร่ หรือว่าตัวเขาอาจจะมีการที่แบบ เหมือนโซเชียลเดิมอาจจะไม่เล่นและ นะ เขาอาจจะเปลี่ยนนะคะโซเชียลใหม่ หรือว่าคุณกับเขาคือไม่ได้เป็นเพื่อนกันในโซเชียลนั้นแล้ว แต่คุณก็สามารถจะติดตามชีวิตของเขาผ่านช่องทางอื่นๆได้นะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนโซเชียลนะคะ เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่อาศัย แล้วคุณนะก็ไม่สามารถจะพูดคุยหรือว่าติดต่อกับเขาได้ณตอนนี้เวลานี้นะคะ เรามาดูซิว่าคุณกับเขามีประเด็นอะไรกัน ทำไมคุณถามถึงเขา คุณกับเขาเดอะสตาร์ คุณกับเขา เขาเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน คุณรู้สึกว่าตัวของเขาโดดเด่นกว่าคุณ คุณเห็นว่าเขา มีความเก่งนะหลายๆด้านนะมีความรู้มีความสามารถนะคะ แล้วก็เก่งทุกอย่างเลยแล้วคุณรู้สึกนะคะมีความที่แบบว่าตัวเขาเนี่ย เหมือนเห็นว่าพวกคุณหรือว่าเห็นว่าตัวคุณเนี่ยอิจฉาเขานะคะแล้วก็ ประมาณที่แบบว่าคุณ มีในเรื่องของการที่อยากจะเอาชนะเขา อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับเขา แล้วก็เลยมีการส่อง มีการติดตามผลงานของคนคนนี้นะแล้วก็พยายามที่จะแข่งขันนะเพราะว่าอยากจะรู้ว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร นะแล้วก็คุณกับเขาน่าที่จะเคยมีปัญหากันในเรื่องของที่ทำงานด้วยนะอาจจะเกิดมาจากความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันหรือว่าคำพูดบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คนคนนี้น้อยเนื้อต่ำใจนะแล้วก็มีการที่แบบเหมือนทะเลาะกันหรือว่ามีปากมีเสียงกันอย่างรุนแรงนะแล้วก็ทำให้คนคนนั้นนะคะหายหน้าไปหรือว่าเหมือนกับว่า คือคำพูดของคุณหรือว่าของเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำให้คนคนนี้รู้สึกไม่ชอบ นะคะก็เลยมีการที่เหมือนกับเขาน่าที่จะตัดสินใจที่แบบไม่อยากจะทำงานอยู่ที่นั่นแล้วหรือว่าไม่อยากจะเจอหน้าพวกคุณแล้วอารมณ์เนี่ย คนคนนี้ก็เลยมีการที่เหมือนต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะก็น่าที่จะมีปัญหากันทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันมีความรู้สึกนะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอิจฉาหรือว่าไม่ชอบนะก็เลยเหมือนกับว่าตัดสินใจว่าฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่ชอบพลังงานลบอารมณ์นี้นะคะหรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้ และมีใครคนใดคนหนึ่งที่เห็นถึงความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วรู้สึกว่า นะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความสำเร็จมีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมีในเรื่องของความโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกนะน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตานะในความสำเร็จ นะอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขาก็ได้ที่แบบรู้สึกนะคะ ด้อย ด้อยโอกาสด้อยค่าหรือว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขด้วยชีวิตครอบครัวมีปัญหาด้วยแหละนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องงานมารุมเร้าอีกนะแล้วก็เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จมากกว่าอารมณ์นี้หรือว่าเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จมากกว่านะก็เลยทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้ไม่ชอบคุณนะไม่เคยชื่นชมไม่เคยสรรเสริญเยินยอในความรู้ความสามารถของคุณเลยไม่เคยเหมือนกับยินดีกับความสำเร็จของคุณแล้วก็นะตัวเขาก็ยังมีในเรื่องของปัญหาครอบครัวอีกนะคะก็เลยทำให้ตัวคุณกับตัวเขามีประเด็นกันหรือว่ามีความเขม่นกันอิจฉากันนะคะ และนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเห็นฝ่ายหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จเสี่ยงโชคซื้อหวยแต่ถูกตลอดนะมีโชคลาภ นะมีโชคในเรื่องของการเงินมีโชคในเรื่องของการงานหัวหน้าก็รักใคร่แต่ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าหัวหน้านะแล้วก็ คนในสังคมนะไม่ให้ความชื่นชมไม่ให้ความรักใคร่ไม่ให้ความสนับสนุนเลยนะคะก็เลยมีความคิดเห็นที่มันเหมือนกับอิจฉา นะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการที่แบบ นะรู้สึกว่าทำไมหัวหน้าถึงชอบเธอล่ะฉันเนี่ยมีความรู้ความสามารถเหมือนกันนะทำไมหัวหน้าถึงไม่ชอบฉันอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเหมือนมีความคอมเมนต์ นะจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานและดูรวยแล้วนะดูประสบความสำเร็จแล้วก็ยังมีคนที่แบบ มาถือหางอีกนะมายกยอปอปั้นอีกนะต่อหน้าอีกทำให้นะฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือมีความคอมเมนต์มีความไม่ชอบที่เห็น ตัวคุณนะอาจจะโดดเด่นมากกว่าเขาก็ได้นะหรือว่าพลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้ก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจที่เห็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานเนี่ยคือแบบอะไรก็นะคนนี้อะไรก็นะอะไรก็เขาอะไรก็เขาเด่นกว่าอะไรก็มีในเรื่องของการที่แบบเขาอะเก่งเนาะชื่นชมต่อหน้าคุณหรือว่าคุณถูกชื่นชมต่อหน้าเขาเขาก็มีความคอมเมนต์นะในตัวคุณเนี่ยพลังงานตรงนี้ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า มีความเกลียดขี้หน้ากันไม่ชอบกันนะคะ และชีวิตของเขานะหลังจากที่เขากับคุณไม่ได้เจอกันแล้วชีวิตของเขา The Hierophant พลังงานของเขาหรือว่าพลังงานของคุณเป็นเหมือนนะถ้าแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะเป็นพลังงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์น่ะ ที่เหมือนกับว่าคือเบื่อหน่ายกับสังคมเบื่อหน่ายกับเพื่อนร่วมงานนะคะรู้สึกว่าคือแบบทำไมต้องมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของฉันนะฉันก็ทำชีวิตของฉันให้มันดีเนี่ยคือฉันมีในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินทำไมต้องมาคอยยุ่งวุ่นวายมาส่องนะมาทำให้ฉันรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ด้วยอารมณ์เนี้ยก็เลยทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการแบบว่าฉันอะทำดีกับพวกเธอทุกอย่างนะ ช่วยเหลือพวกเธอทุกอย่างนะฉันก็เหมือนกับมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบแหละแต่ทำไมถึงไม่ชอบฉันล่ะ นะประมาณนี้มันมีความรู้สึกที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะตัวคุณก็ได้ที่ถูกเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยคอมเมนต์ไม่ชอบนะคะเห็นคุณสวยกว่าดีกว่ารวยกว่าก็ไม่ชอบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็หาวิธีที่จะโค่นล้มคุณอะทำให้คุณเหมือนกับเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่านินทาคุณแซะคุณกันแน่กันแหน่คุณต่อหน้าหรือว่าทำทุกวิถีทางให้คุณเหมือนกับ ด้อยค่าคุณลงประมาณเนี้ยแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองที่แบบ อาจจะเห็นว่าคนคนนี้นะคะมีความสำเร็จมากกว่าคุณแล้วก็ทำทุกวิถีทางนะด้อยค่าคนคนนี้แต่ไม่สามารถทำได้คนคนนี้อาจจะไปทำงานที่ใหม่นะคะไปอยู่แห่งใหม่แล้วนะคะหรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะแล้วก็โฟกัสในชีวิตของตัวเองนะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่านะไปเหมือนกับ เรียกว่าไปอยู่ในพื้นที่ของเขาอะนะไปทำในสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าเขาวางแผนไว้แล้วประมาณนี้คือคุณกับเขาคือไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วเขาก็ไปมีความสุขของเขาไปใช้ชีวิตของเขาไปทำงานของเขานะคะสิ่งที่เขาวางแผนไว้ อย่าง เหมือนกับว่ามีการวางแผนไว้อย่างเรียบร้อยแล้วอะคือแบบเตรียมตัวแล้วแหละคือถ้าแบบสังคมที่นี่นะคะ อาจจะไม่ต้อนรับหรือว่าไม่ได้เหมือนเห็นคุณค่าหรือว่าไม่ได้เหมือนกับสนับสนุนช่วยเหลือมีความอิจฉาริษยานะไปก็ได้อารมณ์เนี้ยเมื่อเขาไปแล้วชีวิตของเขาเหมือนไปเริ่มต้นใหม่ไปทำงานที่ใหม่นะคะแล้วก็เหมือนกับสร้างรายได้แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับไม่คิดถึงเรื่องราวในอดีตอีกไม่คิดถึงในเรื่องของการที่แบบช่วยเหลือหรือว่าเหมือนกับว่าทำดีนะทำบุญกับคนไม่ขึ้นประมาณนี้คือแบบมีความทุกข์ใจในการที่ก่อนที่จะไปมีเมตตาจิตให้ใครนะคะหรือว่าตัวของคุณเองก็ได้นะที่แบบรู้สึกว่าคือเหมือนกับเราไปช่วยเหลือใครไป รู้สึกดีกับใครนะคะแล้วเราไม่ได้เหมือนกับไปอิจฉาใครประมาณนี้เราก็ใช้ชีวิตของเราเราไม่ได้สนใจใครอะนะคะแต่เขาอะเหมือนกับมองว่าเราเป็นศัตรูมองว่าเราเป็นคู่แข่งเนี่ยก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่าคือไม่ไหวอะฉันไม่สามารถที่จะรับพลังลบจากคนเหล่านี้ได้ฉันไปดีกว่าอารมณ์เนี้ยนะขืนอยู่ต่อไปเนี่ยเขาก็มีแต่ที่จะทำให้จิตใจของคุณหม่นหมองแล้วก็มีความเครียดนะแล้วก็ไม่สามารถจะเหมือนกับโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้ก็เลยทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเหมือนกับว่า ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไม่อยู่แล้วตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปทำชีวิตของตัวเองให้ดีนะ2เหรียญแล้วก็1เหรียญเนี่ยมีการทำธุรกิจการงานต่อไปนะคะแล้วก็สร้างรายได้สร้างความมั่นคงแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับไม่คิดถึงอดีตอีกไม่ได้สนใจใครใช้ชีวิตนะอยู่ใน บรรทัดฐานของการวางแผนชีวิตของ นะตัวของคุณก็ได้นะที่เป็นคนที่แบบเหมือนเลือกที่จะเดินหนีออกจากสังคมนั้นโดยที่แบบไม่ได้สนใจใครนะฉันไปโฟกัสชีวิตของตัวเองดีกว่า นะก็เป็นพลังงานแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนชีวิตของคนเหล่านั้นนะคะเขาจะประสบพบเจอเรื่องราวแบบไหนถ้าหากเป็นตัวคุณที่เหมือนกับ เลือกที่จะตัดสินใจออกมาจากสังคมนั้นแล้วนะส่องชีวิตของคนเหล่านั้น ชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไรนะเขาก็ยังทำงานต่อไปอะนะเขาก็ยังเหมือนกับมุ่งมั่นในเรื่องของอาชีพการงานของเขานะคะบางคนก็เหมือนกับว่าคือมีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมีรายได้ แล้วก็เหมือนกับรอโอกาสดีๆเหมือนกันนั่นแหละนะรอโอกาสของการที่อยากจะหลุดพ้นในเรื่องของการที่ ถึงวัยเกษียณอารมณ์เนี้ยคือแบบงานมันอาจจะเหนื่อยก็ได้นะเหมือนรอในเรื่องของผลผลิตรอในเรื่องของรายได้นะอยากจะมีเงินก้อนหรือว่าอยากจะมีการวางแผนชีวิตนะไว้อารมณ์นี้ก็เบื่อหน่ายกับการทำงานเหมือนกันเบื่อหน่ายกับสังคมเหมือนกันเบื่อหน่ายกับการปั้นสีหน้า นะหรือว่าการสวมหน้ากากข้อหาเพื่อนประมาณนี้คือแบบก็มีคนที่แบบเหมือนตัวคนคนนี้ก็ไม่ชอบเหมือนกันหลายคนแหละนะก็ต้องทำใจอ่ะต้องทำใจที่แบบทำงานอยู่ที่นี่อดทนอยู่ที่นี่เขาก็มีเหมือนในเรื่องของ ศัตรูของเขานะคะคนที่ไม่ชอบเขาเหมือนกันนั่นแหละหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบอีกเหมือนกันที่จะต้องเหมือนเผชิญหน้ากันนะก็ต้องอดทนอยู่ต่อไปอ่ะแม้ว่าจะไม่อยากอยู่เนี่ยมีปัญหาระหองระแหงทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่อยู่นะ นะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ การที่แบบเหมือนอิจฉากันเขม่นกันในเรื่องของการเงินน่ะอวดเก่งอวดรวยนะอวดนะว่ามีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเงินทองแข่งกันนะสังคมที่แบบว่าคือมีแค่นั้นแหละประมาณนี้นะคะแต่ก็รู้สึกว่าคือรอคอยโอกาสที่จะเหมือนกับถึงวัยเกษียณนะเขาก็ยังมีปัญหากับคนอื่นๆเรื่อยๆแล้วก็ปัญหาการงานเรื่อยๆนะคะไม่จบไม่สิ้นแหละนะคือเขาก็อยากจะหลุดพ้นออกจาก เวรกรรมตรงนี้เหมือนกันอยากจะถึงวัยเกษียณอยากจะวางแผนชีวิต นะคะเหมือนกันนั่นแหละนะคะคือไม่อยากอยู่แล้วนะก็รู้สึกว่าจิตใจเขาก็ค่อนข้างแย่นะ10ดาบเนี่ยคือหดหู่เหมือนกันกับสังคมที่ทำงานของเขานะก็ขอ ตัวของคุณเนี่ยเมื่อที่จะเลือกที่จะเดินออกไปใช้ชีวิตนะหรือว่ามีธุรกิจการงานนะที่ดีแล้วนะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขสงบแต่ส่วนคนที่เขาแบบเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยเขาก็ยังต้องเผชิญหน้ากับการสวมหน้ากากกับสังคมที่ทำงานของเขาที่แบบแสนจะเหนื่อยแสนจะ ต้องปั้นหน้าใส่กันนะคะชีวิตไม่มีความสุขหรอกนะคะจนกว่าจะถึงวัยเกษียณนั่นแหละเขาถึงจะหลุดพ้นในเรื่องของบ่วงกรรมตรงนี้นะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ